5 minutes with gold วิเคราะห์ราคาทองคำภายใน 5 นาที สวัสดีครับ พวกเรา Duotrader มาวิเคราะห์มุมมองทองคำประจำวันนี้กันครับ ก่อนอื่นนะครับต้องบอกว่าราคาทองคำนะครับขึ้นมา test เส้น trend line อย่างที่เราคิดไว้เมื่อวานนี้เลยนะครับใน Time Frame Day ครับ เดี๋ยวเรามาย่อยดูใน Time Frame ที่เล็กลงอย่าง 1 ชั่วโมงนะครับว่าวันนี้น่าเล่นบริเวณไหนบ้างครับ อย่างที่บอกไปเมื่อวานนะครับว่าราคานะครับมีโอกาสที่จะมาทดสอบที่กรอบบริเวณนี้ครับ 2027 ถึง 2032 นะครับ ก็ได้มาเล่นที่บริเวณโซนนี้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับราคาทองคำครับส่วนตัวตอนนี้นะครับมองว่าน่าจะมีการย่อพักตัวลงมานะครับ โดย target แรกที่เขาจะมานะครับ นั่นก็คือบริเวณนี้ครับบริเวณนี้ครับบริเวณแรกนะครับ 2022 นะครับส่วนบริเวณที่2นะครับที่น่าจะมานั่นก็คือตรงนี้ครับ ประมาณ 2015 นะครับ 2015 นะครับ จะมีแนวรับอยู่ตรงนี้นะครับ มีแนวรับย่อยๆตรงนี้นะครับที่เขาต้องมา test ก่อนนะครับ ถ้าผ่านตรงนี้ได้นะครับ ก็มีโอกาสนะครับที่จะลงไปต่อได้นะครับ ลึกกว่าเดิมนะครับ ลึกกว่าเดิมก็คือบริเวณนี้ครับ ประมาณสัก 2010 นะครับ 2010 แต่ถ้าหลุด 2010 ลงไปอีกนะครับ ก็มีโอกาสนะครับลงมา test ที่ demand zone ตรงนี้นะ demand zone นี้นะครับให้กรอบไว้ประมาณนี้นะครับสำหรับขา sell นะครับ สาย sell เนาะสาย sell มี 2 ราคาให้เพื่อนๆเลือกกันนะครับกรอบแรกนี้นะครับตัวนี้ สาย sell ตรงนี้นะครับ แล้วสาย B ล่ะ สาย buy นะฮะ สาย buy ไปตรงไหนได้บ้างนะครับหนึ่งเลยคือเขาต้องมา test กรอบนี้ก่อนนะครับกรอบนี้ต้องผ่านก่อนนะครับ กรอบนี้ ถ้าผ่านกรอบราคานี้นะถ้าผ่านกรอบนี้ไปไหนได้นะครับหนึ่งเลยคือเขาก็จะมา test ตรงนี้ได้นะครับ มี order block ย่อยๆอยู่ตรงนี้นะย่อยๆนะครับกรอบนี้นะ ผมตีไว้ให้นะครับปึ๊บนะครับกรอบนี้ราคานะครับก็จะอยู่ช่วงนี้นะ 2043 นะครับ จนถึง 2038 นะครับ 2038 ถึง 2043 เนาะก็เป็นบริเวณที่เขามีโอกาสนะครับที่จะมา test ได้ ถ้าผ่านกรอบบริเวณ 2032 นี้ไปได้ครับสำหรับบทวิเคราะห์ในวันนี้ก็มีประมาณนี้นะครับ ถ้าเพื่อนคนไหนนะครับยังไม่มีโบรกเกอร์ที่ใช้สำหรับเทรดนะครับ ผมขอแนะนำ strikeprofx โบรกเกอร์ที่เพื่อนๆสามารถเทรดข่าวได้อย่างสบายใจครับ ถ้าสนใจนะครับคลิกสมัครได้ที่ใต้ลิงก์วิดีโอนี้ได้เลยนะครับ แล้วเจอกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ สวัสดีครับ